ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดบัญชีออนไลน์อีกนะครับ แต่วันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือบัญชีออนไลน์ของเราจะสมัครที่บ้านแล้วก็ยืนยันตัวที่บ้านเลยนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปยืนยันตัวตามจุดให้บริการของธนาคารหรือว่าตามสาขาธนาคารนะครับ วันนี้เราจะเปิดบัญชีของกรุงศรีอยุธยานะครับ ซึ่งการเปิดบัญชีออนไลน์ของกรุงศรีอยุธยาเขาเปิดให้เรายืนยันตัวได้สองจุดนะครับ จุดแรกก็คือ กรุงศรี iConfirm นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตามสาขาทั่วไปนะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ เขาจะมีเว็บไซต์ให้เราเข้าไปเช็คดูนะว่า แต่ละจังหวัดมีกี่จุด อ่า อันนี้คืออย่างแรก ส่วนอย่างที่สอง อันนี้คือยืนยันตัวทาง ท่านที่ได้ลงทะเบียนผ่าน ndid นะครับ ก็คือไอ การลงทะเบียน ndid ที่ผมเคยทำในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมก็ได้ทำการลงทะเบียน ndid ไว้กับธนาคารกสิกรนะครับ ถ้าใครยังจำได้ อันนี้ผมยืนยันตัวไว้กับกสิกรแล้ว วันนี้ผมก็จะดึงข้อมูลจากกสิกรอ่ะเพื่อที่จะมาสมัครของกรุงศรีอยุธยานะครับ โอเค ขั้นแรกเราก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงศรีอยุธยามาก่อนนะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ วันนี้ผมจะทำเป็น Android นะครับ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่ากรุงศรีเข้าไปนะครับ ก็จะเจอกับแอปธนาคารที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ นะครับ เค เอ็ม เอ ให้ทุกคนดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อย จากนั้นให้กดเปิดไปเลยนะครับ เปิดเข้ามาเขาจะมี อ่าอันนี้คือหน้าแรกของเขานะครับ ให้ทุกคนไปกดตรงเปิดบัญชีนะครับ เนี่ย เปิดบัญชี แล้วก็กดเปิดบัญชีอีกครั้ง จากนั้นก็เลื่อนนะครับ เลื่อนจนสุดแล้วก็ติ๊กข้างหน้านี่นะครับ ติ๊กยอมรับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ติ๊กข้างหน้าให้หมดอีกนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ อันนี้คือทำพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยทำก็ดูผมเป็น ตัวอย่างได้นะครับ อ่า อันนี้เขาส่งรหัสมาที่เราแล้วนะครับ เก้าสองหกเจ็ดหนึ่งสาม ขั้นตอนการเปิดบัญชีนะครับ ให้ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชน เราก็กดอนุญาตอนุญาตเข้าไปอ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนผมนะครับ เราก็ทำการถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ วางให้ตรงๆแล้วเดี๋ยวระบบมันก็ ถ่ายเองนะครับ วางให้บัตรประชาชนเราอยู่ในกรอบ แล้วก็กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ กรอกเข้าไปของใครของมันนะครับ ครับสำหรับ การใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ กดไปปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนหาอย่างเงี้ยมันจะช้านะครับ ให้ทุกคน ไปเตะตรงแถบเหลืองๆด้านบนนี่นะครับ กดไปที่คอสอเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนหา ถ้าเรามัวเลื่อนแบบ ที่ผมเลื่อนให้ดูข้างต้นเนี่ยมันจะยากมาก มันจะช้า แล้วก็เลือกเข้าไปนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วก็ กดเรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปนะครับ อ่านะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เราใส่ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ เขาจะบอกจะถามว่าช่องทางในการยืนยันตัวตน คุณสามารถทำการยืนยันได้ด้วยตนเอง นี่นะครับสองช่องทางที่ผมพูดไว้ข้างต้นนะครับ นี่อย่างแรกก็นี่นะครับ ผ่าน Digital ไอ ดี นะครับ ก็คือ ndid นั่นแหละครับ ส่วนอันที่สองที่ผมบอกว่ายืนยันที่ อ่าอะไรนะ iConfirm นะครับ กรุงศรี iConfirm นะครับ โอ้กดเริ่ม เขาจะถามเรานะครับเนี่ยช่องทาง ยืนยันตัวตนนะครับ ข้างบนสุดก็จะเป็น iConfirm อันนี้เราไม่ได้ใช้บริการ เราจะใช้บริการของ ndid นะครับ ซึ่งเราจะเลือกเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับ เราก็กด นี่นะครับเขาจะถามเราว่าเคยบันทึกภาพไว้กับธนาคาร ที่เลือกใช้เป็นเครื่องยืนยันตัวตน ผมบันทึกไว้แล้วนะครับ เรากดยืนยัน กดตกลงครับ นี่นะครับ จะมีข้อความแจ้งเตือนนะครับ มา จากแอป K Plus นะครับ ว่าตรวจสอบและยืนยันข้อมูลนะครับ อันนี้การแจ้งเตือนจากแอปของกสิกรนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปของกสิกร แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเรานะครับ นี่เขาจะถามเราว่า ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล ndid เขาจะถามว่าเรายินยอมไหม เรายืนยันไหม เราก็กดยืนยันไปเลยครับ กดรหัสอีกที กดยินยอมไปครับ จากนั้นเขาจะถ่ายรูปเรานะครับ นี่ สแกนใบหน้าสำเร็จ แล้วก็ดำเนินการต่อไปเลยครับ นี่จะเป็นข้อมูลของเรานะครับ จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ธนาคารกสิกรจะส่งไปที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ เราก็กดยืนยัน กดยอมรับนี่ส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ตกลง จากนั้นกลับครับ กลับไปที่แอปของ ธนาคาร เค เอ็ม เอ ก็คือกรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นแอปพลิเคชันของเขานะครับ เค เอ็ม เอ เราก็เลือก ในหัวข้อที่ยังว่างอยู่นะครับ เลือกกรอกนะครับ เลือกกรอกข้อความ ที่ยังขาดหายอยู่นะครับ พอกรอกเสร็จแล้ว เราก็กดถัดไปนะครับ จะมีคำถาม สถานะความเป็นบุคคลอเมริกันนะครับ อันนี้เขาเลือกไว้ให้หมดแล้วนะครับ ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ กดถัดไป เขาจะมีให้เราตรวจสอบนะครับ ว่าข้อมูลถูกต้องไหม แล้วก็ดูตรวจดูแล้วก็กด ข้อมูลถูกต้องไปนะครับ กดยืนยันครับ ทำตามเขาครับ หันหน้าไปทางซ้าย รอเขาประมวลผลนะครับ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับ จากนั้นเขาจะบอกให้เราตั้งรหัสผู้ใช้งาน รหัสผ่านและรหัสพินนะครับ ตั้งพินสำหรับใช้แอปพลิเคชันนะครับ มาถึงการตั้งค่าบัญชีผู้ใช้งานนะครับ ข้างบนเขาบอกว่ารหัสผู้ใช้งานเนี่ยต้องมีความยาว หกถึงแปด ตัวอักษร ประกอบด้วยตัวเลขหรือตัวอังกฤษเท่านั้น ก็คือเราสร้างขึ้นมาเองได้เลยนะครับ ต่อไปตั้งพินสำหรับเข้าไปใช้แอปพลิเคชันนะครับ เปิดบัญชีสำเร็จแล้วครับนี่ครับ ชื่อบัญชีเป็นชื่อของผมแล้วก็ประเภทบัญชีนะครับ ออมทรัพย์มีแต่ได้ออนไลน์ เลขที่บัญชีนี่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้บัญชีออนไลน์ของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวแอปพลิเคชันเขาหน่อยนะครับ นี่นะครับ มาแล้ว ก็สำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็ลองมาใช้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากสมัครแบบผม ขอย้ำนะครับว่าต้องผ่านการลงทะเบียน ndid ไว้ก่อนนะครับ โดยการลงทะเบียน ndid ของผม ผมก็ได้ไปลงที่ตู้ขอตู้เช็ค ไอ ดี ของธนาคารกสิกรนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนสะดวกธนาคารอื่นก็ลองไปติดต่อที่สาขาได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ